สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูกอล์ฟ ชาแนลนะครับ จะพามาดูกิจกรรมทุกวันพฤหัสนะครับ ของโรงเรียนชายแดนนะครับ จะมีกิจกรรมกีฬาฮาเฮนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่ครับของโรงเรียนเรานะครับ วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรนะครับ การแข่งขันจะเป็นแบบไหนครับ เราจะไปดูกันเลยนะครับ ไป
ใจมาเร็วเร็ว
โอ้ยเสียงปีโป้เสียงปีโป้
แกะยากแท้
บอกแล้วอย่ารักปีโป้ใหญ่
เดี๋ยวยายเหมยเขาสองคนเด้ พี่วุฒิกินเลย
เขาได้
คนเดียว
เขาก็ช่วยกันเหมือนกันไง
ไปไป
เร็วเร็ว
โอ้โห
ไอ้นาง
วันนี้วันนี้
ข้างหน้าเลย
ปิดจมูกปิดจมูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบ้วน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 
อันนี้หนักแล้วเนี่ย
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ใจเย็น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 
โอ้ สังเกตสีฟ้าฐานนิ่งมากฐานนิ่งมาก
เร็วมันจะหมดแล้วเร็ว
โอ้ย
เร็ว มันจะหมดแล้วมึงกรอกเข้าไปเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ออกยังเนี่ย
ขนม
ไปไม่พูดไปไป
ขนม
เฮ้ยยังไม่หมดเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
อย่าเย็นอย่าเย็น
โอ้ยระวุ่นระวุ่น
แล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว
กี่คนวะเนี่ย
หมดแล้ว
เอา
สีส้มสีส้มสีส้ม
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการแข่งขันกีฬาฮาเฮของช่องครูกอล์ฟ ชาแนลนะครับก็สนุกเฮฮานะครับ สร้างมิตรภาพแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีงามต่อกันนะครับ ก็จะมีคุณครูนะครับมานั่งสัมมนาฮาเฮกันนะครับ ก่อนที่จะเลิกเรียนนะครับและวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกับช่องครูกอล์ฟ ชาแนลนะครับเจอกันใหม่วันพฤหัสหน้ากับกีฬาฮาเฮนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาก่อนนะครับสวัสดีครับ